เป่าด้วยหูผู้ผู้
อ้วนเขาก็ล้อเล่นไม่ต้องมายืนใส่ก็ได้
มึงก็คิดว่ามึงอยากกินพี่นี่
ก็อยากกินอยู่แหละแต่ก็ไม่คิดว่าจะตั้งใจไปขนาดนั้นเนี่ยของอ้วน
เออนั่นแหละ เอ้ามึงบอกให้กูซื้อกูก็ซื้อดิ พูดไป
ครับ
อะไรยี่ห้า
เอาเนี่ยข้าว
ค่าข้าวเท่าไหร่
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมาไม่เป็นไร
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บปลายทาง
เออ
เดี๋ยวเขาเอาไปก่อนน้ำยังไม่ได้จ่ายใช่ไหม
ยัง
เนี่ยน้ำของใคร
ของเอ
อ๋อเนี่ยของอ้วนอันนี้ให้หนูไป
ไม่เป็นไรแล้วพี่เอ๋เอาเลย
ไม่ไม่
อ้าวสั่งมาไอ้นี่สองอันไม่ใช่เหรอ
พี่กินไอ้นี่
ใช่เอาถ้าเขาทำอันเดียวอันเดียวก็ได้
ไม่เป็นไรอันเดียวก็พอ
อันเดียว
นี่นี่เดี๋ยวป้าป้อน
อันนี้อะไรอ่ะ
มันเลิกกินได้อันนี้โอนติน
มัมมัม
อืมอ๋องั้นเธอเอานี้ไปกับเขากินกับลูก
อ้าวแล้วตัวเองกินอะไรอ่ะ
เขาสั่งอันนั้นแล้วผัดพริกแกง กินเอาเลย อ้วนกินเลย
กูกำลังคิดอยู่กูจะนั่งยังไง
นี่ของเธอปะ
ของใครก็ได้กินด้วยไหนก็ได้
เออของหนูแหละพี่เอาพริกแกงถั่วไป
อ่าเนื้อน้ำหนู เดี๋ยวไปกินก่อน
นี่พี่ยังมีน้ำอยู่เลย อืม จนแก้วของป้าจนแก้ว
เอาไปไป
นี่จนแก้วอ่ะหนูกินน้ำ
อ่ะ
กินน้ำของหนู จนแก้ว
หนูแก้วอ่ะเลิกกิน
อ่ะโทนเนอร์กินด้วยอ๋อหลอดเขาไม่งอ เก่งมากครับ
เดี๋ยวใส่น้ำปลาหน่อย ยังไม่ได้ยังไม่ได้กินนะ
ค่อยๆดูดอันนี้ของป้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยป้านี่จนแก้ว
ไป
จนกิน
อ่ะอาบัก
เอาปากมัมมัม โอ้โหเก่งจัง
ตบมือด้วยเลยอ้วน
มาเดี๋ยวป้าป้อน แม่กินข้าวไป
ไม่เป็นไรค่ะพี่
มันอย่าไปหน่อยป้านั่งด้วย <coughs> ถ่ายถ่ายตูด
เอาเนื้อเหยียบไปเร็ว
นี่นี่นี่ขนมปัง กินนี่ด้วย
อ้าวแล้วพัดคอนเนอร์ไปไหนออกไปแล้ว
นี่อยู่นี่ ป้าผัดให้
อ่ะ
มัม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 ข้าวอ่ะอ่ะป้าป้าอุ้ยเรียก
อืม
ป้า
ป้าแล้วอ่ะ
ทำไมเรียกแค่ป้าอย่างเดียวป้าเล็ก
ป้า
เล็ก เล็ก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 
อ่ะอืม
มัม
บอกยาไม่มีอ่ะ
ได้ค่ะ มาป้าป้อน แม่กินข้าวแม่มัมมัม
แม่มามัม
โอ้โห
เอ้ข้าวจานเท่าไหร่วะ ยังไม่รู้
สามสิบสามห้าละมั้ง ก็ยังดีกว่าร้านนู้น
ยังยังไม่ได้เก็บตังค์ใช่ปะ
ยัง
โอ้ยร้านหนูกินอ่ะยาวมาก
เออไม่เดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยไปกินบุฟเฟ่ต์ไง
เออว่ะ
นี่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  ป้าเป่าให้
ทำไมอ่ะพระเอกก็ป้อนได้เหมือนกัน อ่าให้แม่ป้อนอ่ะแม่ป้อน
อ่ะแม่ป้อนแม่ป้อน
กลัวป้าเอ๋วางยา
เอาแม่ป้อน
อ่า
ทำไมอ่ะ
เธอดูมันเนี่ย ทำไมอ่ะแม่ป้อนหนูไม่ไอ้พระเอกป้อนหนูไม่ได้หรอเอาหมูมาแม่หมูให้
เอาช้อนเลขที่ไปตัก
อยู่เวลาอยู่บ้านเขาก็ให้ยายเขาป้อนเวลาหนูกลับไปเขาไม่ให้ค่อยให้หนูป้อนหรอกถ้ายายเขาป้อนเขากินหมดเลย
หมดแล้วว้าว
ใช่เปล่า
เอาคืนป้าไปคืนป้าเลย
อ่ะมามัม
มัมมัม
หมูน้อยอ่ะ อ่ะ หมู กินน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่าอ้วนนะ ใครใส่นี่
เออนั่งตรงนี้ดีกว่าตรงนั้นตรงนั้นแออัด
มามาเอามาให้แม่
ดีนะเนี่ยเห็นโต๊ะตรงนี้พอดี
ที่ก็มีร้านเดียว
โอ้เก่งจังเลย
อร่อยไหม
พวกนี้ที่มีร้านเช่าสองร้าน
อืม เออนึกว่ามีร้านเดียว
อืม แล้วเหมือนคนไม่ค่อยรู้ไปส่วนใหญ่ไปกินร้านนี้
ใช่
ป้ายเขามีแค่ตรงนี้เขาไม่ได้
เรา
เออไม่เห็นถ้าสมมติว่าป้ายห้อยตู่ตรงขื่อนะพี่ว่าเขาเห็นนะ
มีร้าน
เนาะ
อ๋อนี่ไงเขาเขียนว่าเป็นห้าสิบป่ะ อ๋อไม่ฟัง เราต้องไปอ่านข้างล่าง <laughs> คือเราต้องกลับหัว แม่
เขาก็มีต้มยำมีอะไรนะ
ดอง
เออคนไม่รู้ไงไปร้านนู้นมา
เนอะทำอะไรอะลูกไม่กันเปรี้ยว
ดึงมาดึงมา โอเคไม่เป็นไรลากได้ มันหนัก
หนักหนัก
มันหนักครับ นี่ทำงี้ เอ้ย วางก่อนวางก่อนมัมมัมมัมป้าป้อน มัมมัม นี่นี่ลองดูทำงี้เป่าก่อนปับ
โอเคเดี๋ยวแม่ป้อนเดี๋ยวแม่ป้อนมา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 
อ่ะแม่ป้อนแม่ป้อน
อ่าอ่า
คุณป้าวางยา
อุ้ยแม่ลืมเป่า
ป้าไม่แย่งหรอก ป้ารักหนูจะตาย
อ้าว
นั่งด้วยได้
ไล่กันซะแล้ว
หักแต่ว่า
ไหม
นะให้ไปนั่งด้วยโอเคไหม
นี่นี่ป้ามีขนมหวานนะแบ่งกันแบ่งกัน
ยอมยอมไม่ยอม
โอ้ยเมื่อกี้สองคนไปเข้าห้องน้ำนี่นอนกิ้งเลย
มา จะไปป้อนลูก
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวสลับกันป้อน
เอเอาอีกเปล่า
เออกินเถอะ มาแล้ว พอแล้วพี่
มันเธอมันสลับไม่ได้ไงเธอต้องออกไปเลย มันจะสลับยังไงเธอ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวให้พี่เอ๋คุยกันให้
หูของป้าน่ากิน
ออมอ่ะ
เออนี่อ๋อมามา
ไหม ของป้าน่ากินไหม
หนูนั่งป้อน
หนู ว้าวเว้ย
เธอเอาลูกมานั่งนี่เปล่าให้พี่เอป้อนไอ้ให้เธอป้อนคนนี้
ว้าว ไม่เป็นไรนี่มานี่
พี่เอกินข้าวถนัดเปล่า
พี่เอ๋กินข้าว
ไข่ร้อนแล้วมัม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 แมวมาแล้วแมวมาแล้วหม่ำให้แมวดูเร็ว
พ่อ
เอ๊ะ คอนเนอร์ครับหม่ำให้แมวดูเร็วแมวมาแล้ว
มาเนอร์มา
แมวมาแย่ง
นั่งเอเปล่า
มัมมัม
กินแล้ว
มัมเอ้ยได้เลยเว้ยเอ้ยเอ้ย
แมวมาขโมยแล้ว
เริ่มนั่งนี่มา
เอ้ย เอะแบ่งพี่ไปครึ่งหนึ่งนี่
เออพอแล้วพี่กินแล้วพี่
ฮะจุกเหรอ
พี่ กิน เหลือน้ำแข็งใส
อ้วน
อืมอืมเก่ง
นี่มา
เยอะจัง
เดี๋ยวให้ป้าเอกกินข้าวก่อน
เออ ขอช้อนคู่หนึ่ง ไม่เป็นไร
นั่งนี่เหรอ
เออ
ถนัดแบบพี่
ได้
ป้าเอกไม่กินข้าว